สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงจากผลงานของนักตบสาวไทยในศึกลูกยาง U สิบเก้า ชิงแชมป์โลกมาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเปรู หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงชุด U สิบเก้า ของพวกเขาประเดิมสนามแมตช์แรกแพ้ให้กับนักตบสาวไทยของเราไปแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อเก้า โดยที่มีผู้เล่นไทยอย่างวริศรา สีทาเลิศที่เป็น best scorer ในแมตช์นี้ด้วยจากการทำไปได้ถึง ยี่สิบ คะแนน ซึ่งจากผลการแข่งขันที่มันออกมาในรูปแบบนี้ก็ได้สร้างความผิดหวังและก็ไม่พึงพอใจให้กับแฟนๆชาวเปรูกันเป็นอย่างมาก โดยจากที่ผมได้เข้าไปอ่านมาจากสื่อวอลเลย์บอลออนไลน์ในบ้านเขา ก็ได้มีคอมเมนต์ที่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทีมของเขาในแง่ลบกันมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พวกเขาจะมีความรู้สึกหลังการแพ้แพ้กับไทยของทีมชาติเปรูในแมตช์นี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยความคิดเห็นในคลิปนี้จะเป็นเพียงส่วนหนึ่งจากนับร้อยคอมเมนต์ที่ผมได้เลือกมาจากการแสดงความคิดเห็นของแฟนชาวเปรูที่มีความเกี่ยวโยงมาถึงไทยเรานะครับ โดยที่คอมเมนต์แรกนั้นได้มากล่าวถึงการแพ้ไทยแบบขาดลอยของสาวเปรูในแมตช์นี้ว่า ไทยได้ทำการสังหารหมู่เปรู ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความรู้สึกต่อผลการแข่งขันในแมตช์นี้ด้วยว่า นี่มันน่าอับอายและน่าเวทนา ส่วนชาวเปรูคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงทีมวอลเลย์บอลหญิงของเขาด้วยความไม่พึงพอใจว่า จงคว้ากระเป๋าแล้วก็กลับมาที่เปรูกันซะเถอะ พวกเธอน่าอับอายขายหน้า พวกเธอไม่สามารถเอาชนะได้สักเซตในการเจอกับทีมชาติไทย และจะสามารถไปเอาชนะทีมอื่นได้อย่างนั้นหรือ พวกเขาอยู่กันอีกระดับ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมต่อไปในเชิงตัดพ้อว่า มันน่าเศร้าที่ต้องเห็นทีมชาติเปรูโดนถล่มโดยหนึ่งในทีมท้ายๆจากเอเชีย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเดาว่าเขาคงไม่ได้หมายความว่าเราเป็นทีมท้ายแถวของเอเชียหรอกนะครับ แต่น่าจะมองว่าเราเป็นตัวแทนจากเอเชียที่มีความแข็งแกร่งน้อยที่สุดที่ไปร่วมเข้าแข่งขัน ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความรู้สึกถึงผลงานของทีมชาติเปรูในแมตช์นี้ว่า ฉันรู้สึกผิดหวังกับทีมชุดนี้ที่ Thailand นั้นเหนือกว่า ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มีความรู้สึกต่อผลการแข่งขันในแมตช์นี้ด้วยว่า มันน่าเจ็บปวดที่เปรูสามารถสู้ได้แค่เซตเดียวกับสาวไทยที่รูปร่างเล็กกว่า มันเจ็บเพราะแต้มหนึ่งในสามที่เสียไปมาจากบอลที่เป็น unforced error ที่ส่งมันออกไปเอง ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า วอลเลย์บอลของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกับแต่ก่อนอีกแล้ว มันน่าตกใจที่พวกเขาแพ้ด้วยคะแนนที่ห่างมาก แต่ไทยก็ถือเป็นทีมที่ดีมาก ส่วนชาวเปรูคนต่อมานี่ได้มากล่าวเพิ่มเติมในความกังวลใจในผลงานของสาว U สิบเก้า ของเปรูว่า ไทยเนี่ยเป็นทีมที่เตี้ยที่สุดแล้วนะ คุณคิดว่าคุณจะสามารถไปชนะทีมอื่นได้หรือ ที่คนต่อมาก็ได้มาบ่นด้วยว่า ไทยเนี่ยไม่ได้เป็นชาติที่ทรงพลังในวอลเลย์บอลเลย มันน่าอายที่พวกเขาเอาชนะเปรูได้ ที่มันก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองถึงการแพ้ไทยของทีมชาติเปรูว่า มันน่าขายหน้าที่สุด พวกเขาควรที่จะกลับมาเพื่อที่จะไม่สร้างความอับอายมากไปกว่านี้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยความหวาดหวั่นถึงเกมนัดต่อไปของพวกเขาว่า ถ้าไทยชนะเราได้อย่างนี้ ก็ลองนึกจินตนาการถึงการเจอกับทีมชาติบราซิลดูสิ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงผลงานของทีมชาติเปรูด้วยความไม่พึงพอใจว่า นี่มันช่างน่าผิดหวังที่วอลเลย์บอลของเปรูได้ตกต่ำลงอย่างมาก ก่อนหน้านี้เราเคยพยายามต่อสู้กันได้ในทุกเซต แต่ว่าในปัจจุบันนี้ ทีมอย่างไทยกลับเอาชนะเราได้อย่างง่ายดายมาก เรากำลังแย่ลงเรื่อยๆแล้วในกีฬานี้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนวอลเลย์บอลชาวเปรูที่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่า พวกเขาไม่ควรที่จะเข้าร่วมการแข่งขันให้อายทั้งตัวเองและก็ประเทศกันอีกต่อไป ผลลัพธ์แบบนี้มันมาจากผู้นำที่แย่ การฝึกอบรมมันควรที่จะมีมากขึ้นอย่างเคร่งครัด เพราะการฝึกซ้อมสำหรับเด็กสาวจากโรงเรียนแบบนี้ ไม่มีทางที่จะเอาชนะทีมอย่างไทยได้เลย เพราะพวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่รู้กันดีว่ามีความยอดเยี่ยมในด้านของเกมรับ และมีการเล่นที่มีความรวดเร็ว ที่คนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมถึงไทยเราด้วยว่า ชาวเอเชียนั้นรวดเร็ว คล่องแคล่ว ไม่เหมือนกับพวกถั่วฝักยาวเหล่านี้ ในขณะที่คนต่อมาก็มีมุมมองเพิ่มเติมต่อไปด้วยว่า ไทยเนี่ยมีอาวุธที่รวดเร็วกว่า มีการเล่นที่ตื่นตัวมาก ทำให้ทีมของเราต้องถูกฉีก เซตที่สองเราควรที่จะชนะแต่ก็พ่ายแพ้ ถ้านี่มันเป็นวิธีการในการเริ่มต้นของพวกเขา ก็จงกลับมากันซะดีกว่า การเล่นที่สามารถโดนนำถึง สิบสองต่อสี่ ได้มันเป็นความอัปยศ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเปรียบเทียบถึงความแตกต่างในประสิทธิภาพของเกมรุกระหว่างทั้งสองทีมในแมตช์นี้ว่า สาวไทยนั้นมีการโจมตีที่ทรงพลัง แต่เปรูโจมตีเหมือนส่งลูกโป่ง ที่มันง่ายดายสำหรับผู้เล่นไทยที่จะรับ มันจึงต้องการอีกหลายปีเลยในการฝึกฝนอย่างมีระเบียบวินัย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวยอมรับในชัยชนะของสาวไทยชุด U สิบเก้า ในแมตช์นี้ว่า Let's go Thailand พวกคุณนั้นเหนือกว่า ดังนั้นพวกคุณเหมาะสมที่จะชนะ แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ตำหนิไทยเราถึงเรื่องของการแสดงออกในสนามไว้นิดนึงว่า ทำไมผู้เล่นของไทยถึงได้ตะโกนแล้วก็มีการกรีดร้องทุกครั้งที่พวกเขาได้แต้มด้วย มันเสียงดังจนน่ารำคาญเลย ส่วนคนต่อมานี่เป็นอีกหนึ่งแฟนวอลเลย์บอลบ้านเขาที่ได้มาบ่นในความพ่ายแพ้ของสาวเปรูในครั้งนี้ว่า แล้วแบบนี้แมตช์อื่นๆมันจะเหลืออะไร ไทยควรที่จะเป็นทีมที่เราสามารถเอาชนะได้ แต่ว่าพวกเธอกลับไม่สามารถเอาชนะได้ พวกเธอก็จะไม่ชนะทีมใดได้เลย แต่อย่างไรก็ตามก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มากล่าวถึงศักยภาพของสาวไทยของเราในมุมที่ต่างออกไปว่า ไทยเนี่ยก็เป็นทีมระดับท็อปนะที่อยู่ในหมู่ทีมที่ยอดเยี่ยม มันยากที่จะเอาชนะพวกเขาได้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า ทีมไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ยอดเยี่ยมของเอเชียแต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคอมเมนต์ต่อมาที่ได้มาตอบกลับด้วยมุมมองที่แตกต่างว่า ทีมไทยเนี่ยก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นหรอกลักษณะรูปร่างก็เหมือนเหมือนกันเพียงแต่ว่านักกีฬาของเราต้องการปัจจัยพื้นฐานเพิ่มเติมและก็การฝึกฝน ส่วนชาวเปรูคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้นี่ก็เป็นอีกคนที่มีมุมมองหลังความปราชัยในแมตช์นี้ของทีมชาติเปรูด้วยความกังวลใจว่า ทีมชาติไทยเนี่ยเป็นทีมที่ตัวเตี้ยพอๆกับทีมชาติเปรูและระดับการเล่นของพวกเขามันก็ต่ำเช่นเดียวกัน แต่ถ้าด้วยระดับขนาดนั้นพวกเขายังสามารถเอาชนะเราได้มันก็ไม่ต้องจินตนาการถึงการเล่นกับทีมชาติอิตาลีบราซิลหรือว่าแคนาดาเลย นี่มันเป็นเรื่องที่น่าอายจริงๆมันดีกว่าที่ทีมชาติเปรูจะไม่ไปร่วมการแข่งขัน เราไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีกันเลย มันมีหลายอย่างมากที่ยังคงเหลือให้ต้องพัฒนาในทุกๆด้าน ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความรู้สึกหลังเกมของแฟนวอลเลย์บอลชาติคู่แข่งอย่างชาวเปรูที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นควันหลงเล็กๆน้อยๆจากศึกลูกยาง U สิบเก้า หญิงชิงแชมป์โลกกันในคลิปนี้ โดยโปรแกรมการแข่งขันของทั้งสองทีมในแมตช์ต่อไปทีมชาติเปรูจะทำศึกดาร์บี้แมตช์แห่งอเมริกาใต้เจอกับทีมชาติบราซิล ในขณะที่สาวไทยของเราจะลงสนามเจอกับหนึ่งทีมแกร่งจากยุโรปอย่างบัลแกเรียในช่วงดึกของค่ำคืนวันที่สองย่างเข้าวันที่สามสิงหาคม ถ้าใครนอนดึกได้ก็รอเชียร์น้องๆมดกันไฟ Thailand ของเรากันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ